พระชัยวัฒน์พิมพ์ป้อมใหญ่ หลวงพ่อยิ้ววัดแคจังหวัดนครปฐมสำหรับพระชัยวัฒน์รุ่นนี้ สร้างประมาณปี 2460 จำนวนการสร้างพิมพ์ใหญ่จำนวน 300 องค์ พิมพ์กลางจำนวน 1,000 องค์ พิมพ์เล็กจำนวน 3,000 องค์ สร้างโดยใช้ชนวนพระชัยวัฒน์เก่า เศษพระพุทธรูปเก่าที่ชำรุด หลอมรวมกับแผ่นยันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ยิ้วและหลวงปู่บุญ โดยทำพิธีพุทธาภิเษกที่วัดแค โดยนิมนต์หลวงปู่บุญมาร่วมพิธีปลุกเสกด้วย พระจำนวนหนึ่งหลวงปู่บุญท่านได้นำไปแจกที่วัดกลางบางแก้ว จึงทำให้แรกๆมีการสับสนว่าเป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญ การสร้างครั้งนั้นสร้างแบบหล่อช่อโบราณ พระบางองค์หล่อมีเนื้อเกินจึงมีการแต่งตะไบ เนื่องจากจำนวนพระสร้างไม่มากปัจจุบันจึงหายาก หลวงปู่ยิ้ววัดแคท่านเป็นสหธรรมิกรุ่นพี่ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว โดยได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ก่อนหลวงปู่บุญ และมีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับหลวงปู่บุญ บ่อยครั้งที่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จะแวะไปกราบนมัสการหลวงปู่ยิ้ว ซึ่งมีพรรษามากกว่าอยู่เสมอ วัตถุมงคลของหลวงปู่ยิ้วนักสะสมพระเครื่อง มักเข้าใจว่าเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนื่องจากเป็นช่างในสกุลช่างเดียวกัน และสร้างในยุคเดียวกัน หลวงพ่อยิ้วท่านเป็นสุดยอดพระเกจิยุคเก่าที่เก่งมาก คนนครชัยศรีต่างเคารพนับถือกันมาก ท่านยังเป็นอาจารย์ของเจ้าคุณพา พระอาจารย์พา วัดระฆังโคสิตาราม ซึ่งท่านอาจารย์พาวัดระฆัง เดิมเป็นชาวจังหวัดนครปฐมย่านนครชัยศรี มีความคุ้นเคยและเคารพนับถือ กับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว และหลวงปู่ยิ้ววัดแคเป็นอย่างดี และอาจารย์พาวัดระฆังท่านยังเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อน้อยวสีสทองจังหวัดนครปฐม ซึ่งได้ทำพิธีอุปสมบทที่วัดแค เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2456